โรงงานนะ แล้วเขามากิน นี่ ความสะอาดอย่างดีเลยค่ะ หอยงามสุดๆ เลย หัวบักใหญ่บักใหญ่ โรงงานนะ แล้วเขามากิน นี่ ความสะอาดอย่างดีเลยค่ะ หอยงามสุดๆ เลย หัวบักใหญ่บักใหญ่
ส้มตำขายดี นั่งรอเต็มเลย ส้มตำขายดี นั่งรอเต็มเลย